ทำยังไง โอ้ยนี่ เคยเห็นจริงๆนะครับนี่ เดี๋ยวให้อันนี้ให้ทุกคนดูนะนี่นะครับ สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะผมอยู่ที่ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับวันนี้ผมมาเจอเมนูเด็ดอีกแล้วนะบอกเลยว่าเด็ดมากๆแล้วเป็นเมนูที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนทุกคนตรงเนี้ย เป็นร้านแบบ ไม่ใหญ่นะแต่ว่าอลังการมากๆนะครับบอกว่าสุดยอดของความอลังการเลยนะครับไม่ว่าคือครบเครื่องเรื่องการทอดอย่างนี้ดีกว่านะครับไฮไลท์ตัวนี้ นะทุกคนนี่ ต้องอยากให้ทุกคนมาดูตัวนี้ นี่นะ มันคืออะไรนะครับอยากรู้นะ เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูได้เลยนะครับไปครับ สนับสนุนโดยยูโรเค้กอิ่มอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เราលក់មកប្រហែលឆ្នាំ
นี่นะอันนี้มาเราเขาจะเริ่มแล้วนะครับ อันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะ ก็จะมี อันนี้เป็นกบทอด อันนี้ไม่เคยเห็นจริงๆนะครับนี่ เดี๋ยวให้อันนี้ให้ทุกคนดูนะนี่นะครับ กบชุบแป้งทอดนะครับ ขนมปัง เดี๋ยวคอยดูนะ ขนมปังทำอะไร
กำปึก
กำปึก เอามาทำกำปึกเป็นยังไง เดี๋ยวตามคอยดูนะ
กำปึกเขาเรียก
เป็นกำปึก
กุ้
กุ้
งฝอย
งฝอยอ๋อกุ้งฝอยนี้ เรียกกำปึก
กองแก้ม
นี่ภาษาท้องถิ่นเรียก
กองแก้ม
กองแกบ
กองแก้ม
กองแกบ สำเนียงอาจจะไม่ได้นะแต่ว่าพยายามอยากจะ สื่อสารให้เข้าใจ
ให้ทุกคนได้รู้ไว้ว่าภาษาทางนี้เขาเรียกว่าอะไร
นะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีกรรมวิธีการต่างๆ ตรงนี้ที่เขาจะเอาการทำการเอาไปทอดนะครับอันนี้กำลังทอดอยู่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวเราดูอันนี้กันก่อนนะครับ นี่น้ำมันมาแล้ว เตรียมแล้วเมนูนี้ ทำยังไง โอ้ยนี่
ក្តៅហើយអូគឺអត់ឡើង លោតាន់ទេ
นี่นะไอ้เขาเทน้ำมันนะครับ นี่ได้แล้วเขาก็ จุ่มเพิ่มนี่
ไป
นี่นะไอตัวแป้งเขาสีเหลืองทองสวยมากเลยนะครับทุกคน โอ้โห โน่นฝั่งนู้นเขาก็ทำ ขนมปังเดี๋ยวเขาจะเตรียมทอดนะครับน่าจะต่อจากตัวกบนี้นะครับ
ขายตัวละ 4,000 เรียวนะครับ
ตัวเท่าไหร่นะ 4,000 เดียว
4,000 เรียวนะครับนี่ แล้วขายดีมากนะเป็น100ตัวเลยนะวันนี้
นี่นะ ประมาณ
8 4 3 2
32 บาท
32ตีไป40 บาทง่ายๆเนาะ
นี่ตัวละ1 เหรียญ
ตัวละ1 เหรียญเออใช่ใช่ตัวละ1 เหรียญดอลลาร์นะครับ น่ากินมากๆเลยแล้วก็จะมีน้ำ
นี่นะถ้าเป็นเงินไทยก็ 32 บาทนะครับ
เพิ่ม เครื่องให้นะครับ น้ำส้มมีมะนาวบีบลงไปน่ากินมากๆเลยทอดออกมากรอบแบบนี้เลยนะทุกคน
นี่นะครับฝั่งนู้นเขาก็
นะครับ
อันนี้เริ่มทำเพิ่มเรื่อยๆแล้วนะตัว ขนมปังหน้ากุ้ง <laughs> ไม่รู้เรียกอะไร
ก็ปังกระปึก
ปังกระปึก
ปังกระปึก
ปังกระปึก ภาษาท้องถิ่นนะครับถ้าบ้านเราก็ขนมปังหน้ากุ้งไม่มีนะบ้านเราไม่มีขายแบบนี้ ถ้าบ้านเราจะเป็นกุ้งแพแต่มันจะไม่มีขนมปังนะครับ นี่นะอันนี้ใช้เวลาทอดไม่นานนะครับตอนนี้ก็เหลืองออกมาน่าทานแล้วนะครับ
งานเข้า เบิร์ดดอยเอามันจุก เราเรื่อง
อันนี้คือก็เขาจะทอดให้ กรอบเลยนะครับ รับรองกรอบแน่นอน นะนี่ให้ดูแบบโอ้ยนี่ให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ นี่ครับ นี่ทุกคนให้ดูแบบโอ้โหนี่อันนี้ การันตีความกรอบบอกเลยนะครับโอ้โห นี่นะให้ดูใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่อันนี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้เขาก็จะเอาไป เดี๋ยวเอาไปตั้งหน้าร้านแล้วนะครับ นี่นะอันนี้ลงต่อเนื่องนะครับ นี่เอาไปแล้วนะครับนี่ อันนี้เขาทอดวันหนึ่งนะครับเป็น200-300ตัวเลยนะครับ
ตอบเลยว่า ก็ไว้แต่ อย่าต้องตะกอง
นี่นะอันนี้ให้ดูนะทุกคน เวลาเขาจุ่มไปปุ๊บเนี่ยเขาจะจับฉีกขาออกมาหน่อยนึง อันนี้เป็นเทคนิคนะครับก็คือไม่ให้ตัวขากบอะ ติดกับแป้งนะครับไม่ให้ขากบติดกันนะประมาณนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็สำหรับตัวเมนู เขาเรียกอะไรนะ signature ของที่ร้านก็จะเป็นตัวกบทอดนะครับกับตัวนี้เลยอันนี้เป็น ขนมปังนะครับขนมปังหน้ากุ้งนะครับแล้วก็จะมีโอ้ร้านนี้บอกเลย signature เยอะมากนี่แล้วก็จะมี <laughs> อันนี้ก่อนอันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะอันนี้จะเป็น กล้วยยาวมากกล้วยทอดที่ยาวมากๆนะครับแล้วดูนี่ให้ดูแป้งเขาก่อนโอ้โห เพราะว่าจากที่เห็นตรงเนี้ยที่ตะแกรงที่วางอยู่เนี่ยคือเขามี ของทอดหลายอย่างมากนะครับ นี่นะนี่ขนมปังนะครับอันนี้ลงทอดแล้วนะ อ๋อเขาเอาขนมปังหงายหน้าลงไปก่อนนะครับให้ตัวแป้งเริ่มมีปฏิกิริยานิดนึงแล้วก็คว่ำหน้าลงไม่งั้นเดี๋ยวหลุดนะครับ นี่อ๋อเสร็จปุ๊บแล้วก็พลิกดูนะครับ อันนี้ก็ทอดรวมกับ ตัวกบเลยเพราะว่ามันจะอันนี้เป็นคาวเหมือนกันนะครับกบกับกุ้งนะครับนี่สามารถทอดกระทะเดียวกันได้แต่ถ้าเป็นพวกกล้วยทอดพวกนี้ต้องแยกนะทางนู้นนะครับ ลงอีกแล้วนะครับนี่เพราะว่าอ๋อตัวกล้วยหมดเมื่อกี้ลูกค้ามารุมเมื่อกี้กล้วยหมดไปแล้ว นี่ให้ดู เทคนิคนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ เพราะว่าคือเอาจริงๆอันเนี้ยผมบอกเลยว่าทอดออกมาแล้วเนี่ย แบบสวยมากๆนะสำหรับ การทอดหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกล้วยก็ดีหรือว่าจะเป็นกบก็ดีเนี่ยนะครับเมนู ที่น่าทานมากหรือว่าจะเป็นขนมปัง หน้ากุ้งก็ดีนะครับ นี่นะนี่เขาก็ ทอดเสร็จแล้วนี่ตัวกล้วยนะที่ผมบอกนะก็จะประมาณนี้นะครับนี่ให้ดูทุกคนแบบโอ้โห มันจะฟูออกมาแบบนี้เลยนะแบบน่าทานมากๆนะครับ นี่นะ ให้ดูครับนี่ไม่หยุดนะนี่ลงมันต่อเพราะว่าที่ทอดตรงเนี้ยมาตรงเนี้ยนะครับให้ดูทุกคนหมดเกลี้ยงหมดแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็ลงมันต่อเลย นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้puklak channel ด้วยนะครับแล้วก็จะไปหาของกินของอร่อยนะครับไว้ให้ได้ตามมาชมมาชิมนะครับเป็น guideline ในการประกอบอาชีพนะครับให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากแชร์คลิป ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ